เอาล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม skin ใหม่ล่าสุดของบุรุษแห่งดวงดาว Nakroth Stellar นะครับ ซึ่งมันเป็น skin ที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดในตอนนี้เลย และเพิ่งเข้าใหม่มาเมื่อไม่กี่นาทีนี้เองครับ ผมทำการเติมคูปองมาแล้ว ห้าพัน กว่าคูปองนะครับ ก็กำลังจะสุ่มกิจกรรมนี้ให้คุณผู้ชมดูกันเลยว่าหมดกี่คูปองอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอแนะนำอีกกิจกรรมหนึ่งก่อนนะฮะและสำหรับใครนะครับที่เติมคูปองนะฮะอย่าลืมเข้ามากดรับไอเทมฟรีในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับเติมคูปองรับรางวัลนะฮะซึ่งคูปองที่คุณผู้ชมเติมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมาเด้งในกิจกรรมนี้ด้วยซึ่งเป็นไอเทมฟรีที่สามารถเข้ามากดรับได้เลยนะครับอย่าลืมมากดรับก่อนไปเล่นกิจกรรมนาคอสนะฮะอ่ะดูเนื้อหาของการเติมคูปองรับไอเทมฟรีตรงนั้นไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นสุ่ม skin สเตลล่าตัวนี้กันเลยนะครับ กิจกรรมง่ายๆครับเปิดไพ่สามใบสี่ใบห้าใบตามแต่ละด่านไพ่จะเยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเปิดได้ไพ่โจ๊กเกอร์เมื่อไหร่ก็คือว่าคุณได้ ในส่วนของการไปลำดับขั้นถัดไปทันทีนะครับ แล้วก็ไอเทมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับพวกนาคอส skin ป้ายประกาศ skin ปุ่มเอฟเฟกต์รูปโปรไฟล์และก็ท่าเต้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับมาถึงก็เลือกก่อนเลยครับเอาการ์ดไหนเอากลางเลยแล้วกันไม่ต้องแสดงอีกนะครับ นี่นะฮะผมไปรับไอเทมฟรีมาด้วยนะถึงได้สิทธิ์ดวงดาวมาสี่ครั้งในการเล่นอ่ะคุณได้รับเกลือนะครับผม ต่อครับ ปึ้งเป็นไงครับรอบนี้น่าเสียดายครับโอเคครับยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลไพ่โจ๊กเกอร์ยังไม่ออกนะครับถ้าไพ่โจ๊กเกอร์ออกจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นสัญลักษณ์โจ๊กเกอร์ขึ้นยินดีด้วยและเราก็จะสามารถไปที่ลำดับขั้นถัดไปได้ทันทีทีนี้ในไพ่ทั้งหกใบมีโอกาสได้นาคอสนะครับแต่เปอร์เซ็นต์นี้คือต่ำมากๆนะครับก็แล้วแต่ดวงของคุณผู้ชมเลยนะครับถ้าเกิดว่าเปิดได้ไพ่โจ๊กเกอร์ก็ลุ้นนาคอสได้เลยทันทีถ้าดวงดีก็ได้เลยถ้าดวงเกลือก็อย่างนี้แหละครับเนี่ยได้ skin ปุ่มมาแทนอ่าโอเค ต่อมาครับไพ่เพิ่มเป็นสี่ใบตามหาไพ่โจ๊กเกอร์กันต่อครับปึ้ง จิ้มไปแล้วเป็นยังไงเอ้ยคุณไม่ได้โอเคได้เกลือต่อครับไพ่ใบที่สองครับ อ่ามีข้อเสนอพิเศษอันนี้จะเป็นข้อเสนอที่จะได้ในแต่ละครั้งด้วยนะครับต้องคอยเช็คคอยสังเกตดูอ่ะ เปิดไพ่ คุณแน่ใจที่จะเปิดไพ่สามครั้งหรือไม่นะครับอ่าไม่แสดงอีกแน่ใจที่เปิดแม่งพร้อมกันสามไพ่ยังไงก็ได้โจ๊กเกอร์ครับเพราะว่าเหมาตารางชัดเจนได้เป็นส่วนลดอย่างนี้เราก็ต้องเอาครับอ่านี่นะฮะได้เป็นไพ่โจ๊กเกอร์ใบที่สองอ่าแล้วเปิดมาลุ้นกันต่อครับว่าโจ๊กเกอร์จะออกไหมโอเคได้เป็นในส่วนของรูปโปรไฟล์ อ่ะต่อเลยนะครับ ไพ่ห้าใบแล้วโอ้โหเริ่มเดือดแล้วครับเริ่มตาละสี่สิบเก้าคูปองแล้วนะฮะ อ่าโอเคไม่ได้โจ๊กเกอร์ครับได้ข้อเสนอพิเศษเปิดอีกสามครั้งเนี่ยข้อเสนอมันก็จะทยอยมาแบบนี้แหละครับก็อยู่ที่คุณว่าอยากจะจิ้มทีละอันหรือใช้ข้อเสนอพิเศษในครั้งนั้นเลย อ่ะผมก็จำเป็นที่จะต้องใช้ครับอ่ะแล้วก็ได้โจ๊กเกอร์ด้วยโอ้โหแปลว่าไม่เหมานะฮะสำหรับด่านนี้นะครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันมีไพ่มากกว่าอีกหนึ่งใบอ่ะนี่ได้ท่าเต้น อ่าโอเคด่านที่สามเนี่ยครับเหลือไพ่อีกหนึ่งใบเห็นไหมฮะถือว่าดวงนะฮะ อ่ะต่อมาหกการ์ดครับอ่ะลองดูครับผม อุ้ย โอเคนึกว่าโจ๊กเกอร์แม่งจะออกตั้งแต่ตัวแรกอ่ะนี่ข้อเสนออีกแล้วข้อเสนออีกแล้วนะครับสามใบแต่มันมีทั้งหมดห้าใบเราเล่นดีกว่าครับ มีโอกาสได้สูง โอ้โหถ้าถ้าขนาดนี้ไม่ได้นี่ก็แปลว่าเหลือสองใบสุดท้ายใบละสองร้อยสิบเก้าปอง อ่ะลองดูครับ ห้าพัน ปองจะอยู่ไหมเนี่ย โอเคครับสำหรับด่านที่สี่เหมานะครับและไพ่การ์ดสุดท้ายสองร้อยห้าสิบเก้าปองซะด้วย แต่ไม่เท่าไหร่นะครับผมมองว่ายังเล็กน้อยนะฮะเนี่ยเพราะว่ายังเหลือตั้ง สี่พัน กว่าปอง อ่ะโอเคได้ไพ่โจ๊กเกอร์ทีนี้ลุ้นกันต่อครับว่าจะได้ Nakroth Stellar ไหมเฮ้ย อ๋อโอ้โหป้ายประกาศแต่รูปนาคอสเหมือนกันตกใจหมดเลยนึกว่าได้ อ่ะต่อครับมารอบนี้เจ็ดใบครับอือหือ โอเคฮะต่อฮะ โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรและพวกไอเทมพวกนี้เนี่ยมัน เอามาแลกเป็นการเล่นอีกครั้งไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ย คือมันมัน fix ว่าของมันจะไปอยู่ในคลังเลย อ่าโอเคเนี่ยได้เกลือได้เป็นอีโมจิเกลือนะครับ ต่อครับ โอ้โหเริ่ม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 หนัก เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเฮ้ย โจ๊กเกอร์จะไม่ออกจริงเหรอ อะไรเนี้ย โอเค เหลือสองการ์ดหนึ่งสองสามเอาเอาบน โอ้ อันนี้คือตัวอย่างการเหมาตารางนะครับ นี่เกลือขั้นสุด อ่าเรียบร้อยได้ไพ่โจ๊กเกอร์แล้วนะครับโอเคด่านนี้ถ้านาคอสออกก่อนก็จะดีมากๆโอเค โอเคครับต้องได้ไพ่โจ๊กเกอร์ในด่านสุดท้ายครับเท่านั้นถึงจะได้ skin นาคอสงบยังเหลืออีก สองพันสองร้อย คูปองมาดูกันครับว่าพอไหม ทำไมข้อเสนอพิเศษหลังๆมันไม่ออกมาเลยวะ อ่ะเกลือหนึ่งไปต่อเร็วๆอ่ะเกลือ เกลือสองเออ ได้สิวะ มันต้องได้แล้วไม่ได้ ได้ยังโอ้โห อ้าว โอเค เหลือสามใบสุดท้ายอื้อ ออกมา งบจะหมดแล้วโอ้โหเหลือสองใบครับ สามเก้าเก้าโอ้โห โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าแล้วได้รางวัลพิเศษได้กล่องเอาอ๋อกล่องมันเอาไป ลุ้นได้ต่อแต่ยังไม่ได้โจ๊กเกอร์นี่หว่าก็ยังไม่พอดิเฮ้ย แค่ห้าพันปองไม่พอ ผมขาดอีก ห้าสิบเก้าคูปองครับเดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่ะไปเติมมาแล้วนะครับอีกห้าสิบบาทนะครับหกสิบคูปองอ่ะรอบนี้พอแน่นอนแล้วก็การันตีเอามาเลยครับนาคอสคืนมาเลยเอามา โอ้โหเกลือสุดๆ โอเค เรียบร้อย ยินดีด้วยนะครับ คุณได้รับรางวัลนาคอสอ่ะเดี๋ยวไปดูในคลังกันนิดนึงครับ กิจกรรมได้สักที แล้วมันได้กล่องอะไรไม่ดูไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปดูนิดนึง อ่ะ ไปที่ระบบอีเวนต์นี่เลยครับ เคโคตรเท่แคปหน้าจอก่อนอ่ะโอ้จอใหญ่ซะด้วยเลยอ่ะไม่แคปก็แล้วกัน อ่ะโอ้โห ได้แล้ว สวยนะ แต่ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยวะ มาถึงยืนยืนหล่อเท่เลยงงอ่ะแล้วก็กรอบโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมีพวกเอฟเฟกต์บัตรเช่าเนี่ย โอ้โห เป็นล้านเลย โอ้โห เยอะมากนะครับอ่ะรับให้หมดนะฮะ รูปโปรไฟล์ป้ายประกาศ skin ปุ่มนาคงนาคอสเนี่ยรับให้หมด แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูที่กระเป๋านะครับ ไปดูที่คลังได้รับเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีพวกอีโมจิถาวรนี่กดรับได้เลยนะครับ อ่า ใช้งานไปเลยนะฮะ อีโมจิรับแล้วก็อย่าลืมรับเอฟเฟกต์สังหารด้วยนะครับผม ใช้งานปุ๊บ มันจะเป็นยังไง โอ้โห ขึ้นการ์ดสามมิตรงสามมิติ อ่า ต่อมาได้เป็นรูปโปรไฟล์ รูปขยับได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปทดลองใส่งานกันดูนะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็นพวกป้ายประกาศต่างๆนะครับ และอันนี้ก็จะเป็น skin ปุ่ม และอันสุดท้ายครับ ท่าเต้นฮะ โอเค เรียบร้อยสำหรับของที่ได้ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูในร้านค้ากันเลยดีกว่าครับว่า skin เนี่ยพอมันได้เปิดใช้งานแล้วเนี่ย มันจะสวยขนาดไหน อ้าว โอเค มาถึงมันยืนเลยเหรอ เดี๋ยวผมต้องไปดูที่ตั้งค่าก่อน ตั้งค่า ห้า ในการแสดงผลยังไม่สูงมาก ปึ้ง ไป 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 วันที่ขาย ปึ๊ก
Tonight is a magic show that awakens the starlight.
เฮีย โอ้โห วิเทศจัด เฮ้ย เท่ไปเป้า อือหือโอ้ยอย่างหล่อ โอ้แทบจะเป็น skin ที่สวยและหล่อที่สุดในเกมเลยมั้งครับเนี่ย ยิ่งกว่าตูเลนกับนาคอส skin อื่นทุก skin อีก นะฮะ โอ้โห ทรงผม ท้ายทอยยาวด้วย โอ้โคตรเท่ อ่ะ นี่แหละครับสำหรับกิจกรรมสุ่ม skin นาคอสเตล่าตัวนี้นะครับ เป็น skin rare ระดับสูงสุดอย่าง Mythical ด้วยนะครับ ก็ไปสุ่มตามกันได้เลยนะครับ